สวัสดีคุณผู้ชมและผู้ฟังทุกๆท่าน กลับมาพบกันอีกครั้งกับรายการ เรื่องเล่าแปลกหน้า ก่อนที่จะเข้าสู่ห้วงความหลอน ผมขอคนละหนึ่งไลค์และหนึ่งแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจ ในการที่จะพัฒนาผลงานดีๆ ออกมาให้ผู้ฟังได้รับฟังกัน และที่สำคัญ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆ จากรายการเรื่องเล่าแปลกหน้ากันด้วยนะครับ
เรื่องนี้เกิดขึ้นตอนที่ผมไปเจอศาลศาลหนึ่ง เป็นศาลขนาดใหญ่เหมือนบ้านหลังหนึ่งเลย ที่นี่ผมเห็นมาตั้งแต่เด็ก แต่ผมไม่เคยเข้าไป หรือแม้แต่จะเข้าไปใกล้ๆ เพราะว่าศาลจะมีคลองน้ำกั้นอยู่ และมีต้นไม้ใหญ่เกิดขึ้นรอบๆ ทำให้มันดูน่ากลัวมาก พอเวลาผ่านไปหลายปี จนมาถึงปัจจุบันที่ผมเริ่มโตขึ้น พื้นที่บริเวณนั้นจากที่เคยรก ชาวบ้านก็ทำการถางหญ้าใหม่ และเทพื้นคอนกรีต เพื่อให้คนมาใช้วิ่งออกกำลังกาย ดูสะอาดสะอ้านตาขึ้นมามาก วันนั้นผมมีโอกาสได้กลับบ้าน แล้วไปวิ่งเล่นที่นั่นอีกหนหนึ่ง และก็ไม่รู้ว่าอะไรมาดลใจ ให้ผมไปหยุดกินน้ำตรงหน้าศาลนั้น พอผมหยุดกินน้ำ ผมก็มองเข้าไปในศาล โดยระหว่างนั้น ห่างตาก็เหลือบไปเห็นป้ายของศาล ผมก็นึกขึ้นได้ว่า เฮ้ย ทำไมป้ายชื่อของศาลเหมือนชื่อป้าเราเลยวะ ด้วยความสงสัย ผมก็รีบวิ่งกลับบ้านทันทีเลย พอถึงบ้านก็นึกถึงบัตรประชาชนของป้า ผมจึงตะโกนบอกป้าว่า ป้า บัตรประชาชนอยู่ไหน ป้าก็ถามว่ามึงจะเอาไปทำอะไร ผมก็บอกว่า เออ เอามาเถอะ พอผมเอาบัตรประชาชนของป้ามาดู มันดันเป็นชื่อเดียวกันกับชื่อศาลเป๊ะๆเลย ผมคิดว่าเราจะไปถามเรื่องนี้กับใครดี ซึ่งตอนนั้นยายผมกำลังนั่งกินหมากอยู่หน้าบ้านพอดี ยายผมอายุเยอะมากแล้ว ผมก็เลยถามยายไปว่า ยาย ทำไมชื่อศาลมันไปตรงกับชื่อป้าล่ะครับ ยายเขาก็บอกว่า อ๋อ ความจริงไม่ใช่ชื่อป้ามึง แต่คือชื่อของฝาแฝดป้ามึง ที่ยายเอามาตั้ง ผมเลยถามยายว่า เอ้า ตกลงยายมีลูกแฝดกี่คน ยายบอกว่ามีแฝดอยู่สองคู่ ผมก็เลยเพิ่งรู้ว่าลูกแฝดที่ยายมีไม่ได้มีแค่คู่แม่ของผมกับน้าผมเท่านั้น แต่มีคู่ของป้าผมด้วย ผมงงๆและถามยายว่า จริงเหรอ ยายก็บอกว่าจริงสิ และยายก็เอารูปถ่ายมาให้ผมดู มันเป็นรูปถ่ายแบบสมัยก่อน ยายบอกผมว่า เนี่ยเป็นสิ่งสุดท้ายที่หลงเหลืออยู่ ยายถามต่อว่า เห็นไหม เหมือนกันหรือเปล่า ผมก็เอามาเทียบ คือเหมือนกันมากเลยครับ จะมีข้อแตกต่างอยู่อย่างหนึ่ง คือหน้าเหมือนกัน แต่จะต่างกันตรงที่คนหนึ่ง มีไฝตรงแก้ม เม็ดใหญ่ๆ แต่ป้าเอ นามสมมุติ คนที่เสียไปเนี่ย เขาไม่มีไฝ แต่คนที่ยังมีชีวิตอยู่ เขามีไฝ ยายผมเลยเล่าให้ฟังว่า ย้อนกลับไปเมื่อประมาณ สี่สิบ กว่าปีที่แล้ว หมู่บ้านในสมัยก่อนไม่ค่อยจะเจริญเหมือนสมัยนี้ มีฝาแฝดสองคู่ เป็นผู้หญิงทั้งหมด เวลาไปไหนมักจะไปด้วยกันทั้งสี่คนตลอด วันนั้นมีงานวัด มีการฉายหนังกลางแปลง ยายซึ่งเป็นคนที่ห่วงลูกสาวมากๆ จะไม่ค่อยให้ออกไปเที่ยวที่ไหนหรอก แต่วันนั้นป้าเอไปขออนุญาตยาย ยายจึงใจอ่อน อนุญาตให้ไป หลังจากนั้นทั้งสี่คนก็ได้ไปดูหนังกลางแปลงกันสมใจ ระหว่างที่เดินอยู่ในงานวัด ป้าเอก็ไปเจอชายคนหนึ่ง ซึ่งชายคนนี้เป็นลูกของคนมีฐานะที่อยู่ในหมู่บ้าน เขาชอบป้าเอมาก เขาก็เลยเดินเข้ามาดึงแขนป้าเอเอาไว้ ป้าเอก็พูดขึ้นมาว่า เฮ้ย อะไรเนี่ย ทำไมมาดึงแขนกันแบบนี้ คือคนสมัยก่อน เขาค่อนข้างที่จะถือตัวกัน แล้วผู้ชายคนนั้นก็พูดกับป้าเอว่า ไปด้วยกันเถอะ ไปนั่งด้วยกัน ป้าเอก็บอกว่า ไม่เอา ไม่ไป มึงเป็นใครเนี่ย ทำไมมาทำแบบนี้ ผู้ชายคนนั้น เขาชอบป้าเอมาก เดินตามเที่ยวไล่เที่ยวคือตลอด ป้าเอแกก็เลยดึงน้องทั้งสามคน แล้วเดินไปหาเพื่อนผู้ชายคนหนึ่ง ที่เป็นนักมวย เพื่อนผู้ชายก็บอกป้าเอว่า อยู่กับเรานี่แหละ ชายคนนั้นมันไม่กล้ามายุ่งแน่ๆ ผ่านไปสักพัก ป้าเอกับน้องๆ ก็พากันดูหนัง นั่งดูได้ประมาณครึ่งเรื่อง ป้าเอก็บอกว่า รอพี่อยู่นี่นะ พี่ปวดท้อง เดี๋ยวไปเข้าห้องน้ำก่อน หลังจากป้าเอเดินออกไป เข้าห้องน้ำนานสองนาน น้องๆทั้งสามคน สังเกตว่าป้าเอหายไปนานมากแล้ว ทำไมยังไม่กลับมาสักที ป้าบี นามสมมุติ เลยชวนน้องๆอีกสองคนไปตามหา รวมถึงเพื่อนที่เป็นนักมวยด้วย เดินตามหาป้าเอในงานอยู่พักหนึ่ง เพื่อนที่เป็นนักมวยก็บอกว่า หรือป้าเอจะแอบหนีกลับบ้านไปก่อนแล้ว ป้าบีก็บอกว่าคงไม่หรอก ป้าเอเป็นคนที่รักน้องมากๆ คงไม่ทิ้งน้องๆ เพื่อกลับบ้านคนเดียวแน่นอน หลังจากออกตามหาได้สองสามชั่วโมง ก็ยังไร้วี่แววของป้าเอ ป้าบีกับน้องอีกสองคนเลยพากันเดินย้อนกลับไปทางที่เขาฉายหนังกันให้คนฉายหนังเขาช่วยประกาศหาให้อีกแรง ป้าบีกับน้องๆรออยู่หลายชั่วโมงระหว่างนั้นก็เดินไปตามหากันที่หน้าห้องน้ำอีกทีหนึ่งจนไปเจอเข้ากับเจ้าอาวาสเดินลงมาจากกุฏิพอดีพระท่านก็ถามว่าโยมหาอะไรกันอยู่ป้าบีก็บอกว่ามีคนหายประกาศตามหาแล้วก็ไม่เจอไม่ได้ยินเหรอคะเจ้าอาวาสก็บอกว่าได้ยินอาตมาก็เลยเดินลงมานี่แหละ หายังไงลองกลับไปดูที่บ้านกันหรือยังล่ะ ด้วยความที่ทั้งหมดเป็นเด็กผู้หญิงเจ้าอาวาสก็เลยอาสาจะพากลับมาที่บ้านเพราะว่าบ้านกับวัดไม่ได้ไกลกันมากเท่าไหร่พอกลับไปถึงบ้านก็ไปตะโกนเรียกหาป้าเอ ยายจึงออกมาถามว่ามีอะไรกันคะเจ้าอาวาสก็ถามต่อว่าลูกสาวโยมกลับมาหรือยังน้องสามคนเขาตามหาแต่หาไม่เจอ ยายก็บอกว่ากลับมาอะไรยังไม่มีใครกลับมาเลย กลายเป็นว่ายายต้องไปแจ้งผู้ใหญ่บ้านว่าป้าเอหายไปให้ผู้ใหญ่บ้านช่วยออกตามหาหน่อย คืนนั้นชาวบ้านช่วยกันออกตามหาจนถึงเช้าก็ไม่เจอคนในหมู่บ้านจึงมารวมตัวกันที่บ้านยายแบ่งพวกผู้ชายให้ช่วยกันออกตามหาอีกทีไล่ตั้งแต่ในหมู่บ้านจนนอกหมู่บ้านหนึ่งวันหาสามรอบตั้งแต่ช่วงเช้าช่วงบ่ายและช่วงเย็นหาอยู่อย่างนี้เป็นเวลาสี่วันก็หาไม่เจอสุดท้ายต้องแจ้งตำรวจเป็นคดีความให้ตำรวจเข้ามาช่วยหาแต่ตำรวจสมัยก่อนก็ไม่ได้มีความสามารถอะไรมากนักก็เลยต้องประสานไปยังสถานีตำรวจพื้นที่อื่นให้มาช่วยกันอีกแรงเมื่อตำรวจเข้ามาทำคดีได้ประมาณสองวันก็ยังไม่สามารถคลี่คลายคดีได้ทุกคนเริ่มท้อใจจนเข้าวันที่แปดยายเริ่มรู้สึกเสียใจมากเพราะว่าลูกสาวหายตัวไปได้แปดวันแล้วไม่รู้เป็นหรือตายคืนนั้นเวลาประมาณสามทุ่มอยู่ดีๆมีเสียงหมาหอนดังไล่เข้ามาในหมู่บ้านยายบอกว่ายายได้ยินเสียงคล้ายถุงกระสอบที่ลากมากับพื้นดินถนนลูกรังเสียงดังครืด ครืด ครืด ยายบอกว่ายายปลุกทุกคนแล้วแต่ว่าไม่มีใครตื่นเลยยายจึงลุกขึ้นไปแง้มหน้าต่างดูแกบอกว่าแกเห็นเป็นเงาของผู้หญิงคนหนึ่งผมเผ้ารุงรังเนื้อตัวสกปรกและก็ลากกระสอบเสียงดังครืด คลืด คลืด ไปตามทาง ในขณะที่หมาก็หอนอยู่ตลอด ผู้หญิงคนนั้นลากกระสอบมาหยุดอยู่ที่หน้าบ้านยาย แล้วก็ยืนร้องไห้ แต่ยายบอกว่าตอนนั้นดูไม่ออกว่าเป็นใคร แกก็สงสัยนะว่าใครมาลากกระสอบอยู่ดึกๆดื่นๆขนาดนี้ จนผู้หญิงคนนั้นลากกระสอบหายเข้าไปในความมืด หมาก็หยุดหอน พอเช้าวันรุ่งขึ้น ยายได้เล่าเรื่องทั้งหมดที่เจอให้ทุกๆคนในบ้านได้ฟัง แต่ตอนนั้นในใจลึกๆ ยายคิดแล้วแหละว่าป้าเอต้องเสียชีวิตแล้วแน่นอน ตำรวจก็ช่วยอะไรไม่ได้ ใครก็ช่วยอะไรไม่ได้ คงต้องทำใจ เพราะไม่รู้จะทำยังไงดีแล้ว คืนต่อมายายเจอเหตุการณ์แบบเดิมอีกครั้ง ผู้หญิงคนนั้นลากกระสอบมาหยุดยืนอยู่หน้าบ้านเหมือนเดิม แต่รอบนี้ผู้หญิงคนนั้นพูดขึ้นมาว่า แม่ หนูขอโทษ หนูไม่ได้อยู่กับแม่แล้วนะ พูดจบแล้วก็ร้องไห้ สะอึกสะอื้น แต่วันนี้ทุกคนนั้นตื่นขึ้นมา ยายทำท่าเหมือนจะบอกทุกคนไม่ให้ส่งเสียงหรือพูดอะไร ผู้หญิงคนนั้นก็เอาแต่ยืนร้องห่ม ร้องไห้ ร้องเหมือนเจ็บปวด ทรมานมาก แล้วสักพัก เธอก็ลากกระสอบหายไปในความมืด เหมือนเช่นเดิม ยายถึงได้รู้ว่าผู้หญิงคนนั้นก็คือป้าเอนั่นเอง เหตุการณ์เกิดขึ้นอยู่แบบนี้ประมาณ สามสี่ วัน จนคนในหมู่บ้านต่างพากันย้ายบ้านหนีไปอยู่ที่อื่นกันหมด เพราะพวกเขาต่างหวาดกลัวที่เจอผู้หญิงคนนั้นลากกระสอบผ่านหน้าบ้านแบบนี้อยู่ทุกคืน เวลาผ่านไปจนวันที่หก ผู้หญิงคนนั้นก็ลากกระสอบมาหยุดยืนอยู่ที่หน้าบ้านอีก เที่ยวนี้มายืนร้องกรีดเหมือนกำลังแค้นหรือว่าทรมานมากกับอะไรสักอย่าง แล้วก็พูดขึ้นมาว่า ถ้าในเมื่อไม่มีใครสามารถช่วยอะไรกูได้ กูจะช่วยตัวเอง ทุกคนได้ยินต่างพากันช็อก ต่างคนต่างกลัว โดยที่ทุกเช้าที่บ้านยาย ทุกคนในหมู่บ้านจะมาชุมนุมรวมตัวกัน คุยกันว่าเราต้องช่วยมันแล้วล่ะ แต่ไม่รู้ว่าจะต้องทำยังไง คืนถัดมารอบนี้มาแปลก ไม่มีเสียงอะไร แต่ลุงพงษ์ลุงพงษ์คือคนที่ทำงานอยู่กรุงเทพ เป็นญาติของตา คือแกเป็นคนที่ไม่รู้อะไรเกี่ยวกับเรื่องนี้มาก่อน เพราะเมื่อก่อนไม่ได้มีโทรศัพท์ติดต่อเหมือนกับสมัยนี้ แกก็เลยไม่รู้ข่าวสารอะไร ลุงพงกลับมาบ้านที่ต่างจังหวัดพอดี จังหวะที่ลุงพงมาลงรถ แกก็เดินเข้าหมู่บ้าน ทางที่เดินนั้นค่อนข้างจะมืดมาก และไฟแต่ละดวงก็อยู่ห่างกัน ขณะที่กำลังเดินอยู่ ลุงพงบอกว่าแกเจอเข้ากับป้าเอ กำลังเดินลากกระสอบอยู่ แกก็เลยถามว่า เอ มึงมาทำอะไรเนี่ย ค่ำมืดดึกดื่นขนาดนี้ ป้าเอก็ตอบกลับมาว่า อ้าวลุงพงกลับมาแล้วเหรอ สวัสดีค่ะ ลุงพงบอกว่าการพูดของป้าเอนั้นฟังดูเหมือนปกติ แต่ลุงพงกลับรู้สึกเย็นวาบไปทั้งตัว สักพักเสียงหมาก็หอน ตอนนั้นแกทำใจดีสู้เสือ คิดว่าคนมาดึกดึกดื่นดื่นหมาก็คงต้องหอน เป็นเรื่องปกติอยู่แล้ว ลุงพงเลยเอื้อมมือไปจับไหล่ป้าเอ บอกว่า เออ ลุงมาแล้ว แล้วแกก็ถามต่อว่า แล้วมึงจะลากกระสอบไปไหน ป้าเอก็บอกว่า ลุง หนูจะเอาไปให้แม่ แต่หนูลากไม่ไหวแล้ว ลุงช่วยหน่อยได้ไหม ด้วยความที่หลานขอ ลุงพงก็บอกว่า ได้ ไม่มีปัญหา แล้วแกก็เอามือมาดึงกระสอบไป แต่จังหวะตอนที่แกจะยกกระสอบขึ้นมา แกรู้สึกว่ากระสอบมันหนักมาก แกก็เลยบ่นกับป้าเอว่า มึงใส่อะไรวะ ทำไมมันหนักจัง ป้าเอก็บอกว่า ของจะเอาไปให้แม่จ้ะ ลุงพงแกก็บอกว่า เออเออเออ ให้แม่ก็ให้แม่ กูก็จะไปหาแม่มึงอยู่พอดี งั้นก็ไปพร้อมกันนี่แหละ แล้วแกก็แบกกระสอบขึ้นบ่าไป ระหว่างที่ลุงพงเดินทาง จากท่ารถมุ่งสู่บ้านยาย แกเริ่มรู้สึกว่าทำไมระยะทางมันโคตรไกลเลย ทั้งยังเงียบวังเวง แล้วหมาก็หอนตลอดทางอีก จนแกคิดว่าเหมือนอยู่ในหมู่บ้านร้างยังไงอย่างนั้น เพราะมันเงียบแบบผิดปกติ เมื่อเดินมาถึงบ้านยาย ลุงพงก็ตะโกนเรียกยายว่า ยาย มาเยี่ยมนะ ออกมาหน่อยสิ มารับหน่อย เร็ว ลูกสาวยาย ฝากของมาให้ด้วย พอจังหวะที่ลุงพงหันกลับไปจะบอกป้าเอ ปรากฏว่าป้าเอได้หายตัวไปแล้ว ลุงพงแกก็นึกในใจว่า แกล้งกูเล่นหรือเปล่าวะ กูยิ่งกลัวอยู่ หรือมันแอบเข้าบ้านไปเปิดประตูหรือเปล่า จังหวะพอดีกับที่ยายเดินแหกขี้ตาลงมาพร้อมกับทุกคน ยายจึงทักลุงพงว่า เอาพงมาแล้วเหรอ ลุงพงก็ตอบว่า มาแล้วครับ เออเนี่ย ไอเออะ มันฝากของมาให้เนี่ย วางอยู่ตรงนี้นะ ตอนนั้นทุกคนต่างช็อกกันไปตามๆกันหมด ยายถามต่อว่าของอะไร ลุงพงก็บอกว่ากระสอบอะกระสอบเนี่ยมันบอกให้ผมแบกมาไม่รู้ในกระสอบมีอะไรเปิดดูสิของกินของฝากหรือเปล่า พอยายได้ยินอย่างนั้นก็เป็นลมล้มไปเลยตาจึงบอกทุกคนว่าพาแม่ขึ้นไปบนบ้านก่อนลูก แล้วตาก็เดินลงมาเปิดกระสอบแล้วแกก็ต้องตกใจแทบช็อกเพราะในกระสอบมันเป็นชิ้นส่วนอวัยวะของป้าเอคุณตาคิดเลยว่าป้าเอคงโดนฆ่าหันศพแล้วนำยัดใส่ไว้ในกระสอบแน่ๆตอนนั้นทุกคนทำอะไรไม่ถูกเพราะดึกมากแล้วเลยวิ่งไปบอกผู้ใหญ่บ้านผู้ใหญ่บ้านจึงพาคนมาดูสภาพศพนั้นถูกหั่นแยกชิ้นส่วนพอเอาเสื่อมาปูแล้วก็นำชิ้นส่วนของศพป้าเอออกมาเรียงชิ้นแรกเลยคือหัวผู้ใหญ่บ้านให้คนที่พอมีรถขับรถไปตามตำรวจมาพอตำรวจมาถึงตำรวจก็ได้หลักฐานชิ้นเอกแล้วคือชิ้นส่วนศพจึงออกสืบคดีแต่คดีมันไม่สามารถทำให้เสร็จสิ้นภายในวันเดียวได้ ในช่วงระยะเวลาที่สืบคดีประมาณอาทิตย์หนึ่งตำรวจได้มีการเปลี่ยนเวรยามมาเฝ้าที่บ้านยายด้วยเพราะกลัวว่าถ้ารู้ตัวคนร้ายแล้วคนร้ายจะมาทำร้ายคนในบ้านหรือเปล่า แต่ตำรวจนอนได้แค่สองวันก็เริ่มอยู่กันไม่ได้เพราะว่าป้าเอยังไม่หยุด แกลากกระสอบมาทุกวันและเวลาเดิมตลอดจนสุดท้ายเวลาผ่านไปเกือบเดือนถึงสามารถจบคดีได้พอช่วงก่อนที่จะปิดคดีวันหนึ่งทางตำรวจได้เตรียมหมายศาลเพราะรู้ตัวคนร้ายที่ฆ่าป้าเอแล้วผีป้าเอก็ลากกระสอบมาที่บ้านยายอีกครั้งแล้วก็มาตะโกนเรียกยายว่า แม่หนูจะหยุดทุกอย่างแล้วนะ หนูสงสารคนในหมู่บ้านนี้ หนูไม่อยากให้ทุกคนมาเดือดร้อนเพราะหนูอีกแล้วป้าเอพูดไป ก็ร้องไห้ไป แล้วก็ทิ้งท้ายประโยคไว้ว่า แม่ฝากไว้ให้ตำรวจด้วยนะ พอยายได้ยินแบบนั้นยายก็คิดว่าอะไรวะกูไม่ลงไปเปิดแน่นอนตาก็บอกว่างั้นรอเช้าดีกว่าค่อยไปเปิดตอนเช้า จนรุ่งเช้าตำรวจได้นำหมายจับบุกไปอย่างบ้านของผู้ก่อเหตุแต่ละคนซึ่งผู้ก่อเหตุมีด้วยกันทั้งหมดสามคนพอตำรวจไปถึงบ้านคนร้ายคนแรกก็พบว่าคนร้ายได้เสียชีวิตไปแล้วไปถึงบ้านคนร้ายคนที่สองก็พบว่าเป็นศพอยู่ภายในบ้านเช่นกันจนเข้ามาที่สุดท้ายตำรวจนำหมายจับบุกเข้าจับกุมก็พบคนร้ายเสียชีวิตแล้วเช่นกันแต่รู้ไหมศพสุดท้ายคือใครมันคือเจ้าอาวาสวัดนั้นนั่นเองครับมารู้ที่หลังว่าเจ้าอาวาสเป็นหนึ่งในผู้ร่วมก่อเหตุครั้งนี้ด้วยและก็มีรายชื่ออยู่ในหมายจับของตำรวจอยู่แล้วแต่สภาพศพของแต่ละคนคือไม่มีหัวเลยสักคนไม่รู้ว่าเพราะอะไรเมื่อตำรวจกลับมาถึงบ้านยายยายกับลุงจึงวานให้ลองเปิดกระสอบออกดูแล้วก็ต้องผงะกันเมื่อเจอหัวของทั้งสามคนซึ่งเป็นผู้ต้องหาอยู่รวมกันในกระสอบใบเดียวกันแล้วสุดท้ายคดีสรุปตรงที่ว่าคนก่อเหตุคือชายคนที่ฉุดป้าเอหนึ่งคนและเพื่อนของเขาอีกหนึ่งคนแต่ในระหว่างที่ฉุดเป็นช่วงที่ป้าเอเดินไปเข้าห้องน้ำแล้วเจ้าอาวาสเห็นเข้าพอดีก็เลยขอร่วมด้วยอีกคนแต่ในช่วงที่ชาวบ้านออกตามหาวันแรกรู้ไหมว่าทำไมป้าเอไม่ออกมาลากกระสอบนั่นก็เพราะว่าตอนนั้นป้าเอยังมีชีวิตอยู่นั่นเองผมขออธิบายก่อนนะคนที่เป็นคนเล่าเรื่องนี้ตอนนี้แกแก่มากแล้วสมัยนั้นแกบวชเป็นเณรอยู่แกบอกว่าแกกลัวมากแกเลยไม่กล้าเล่าเรื่องนี้ให้ใครฟังสุดท้ายพอคดีมันจบแกเลยกลายมาเป็นพยานปากสำคัญที่เล่าให้ตำรวจฟังแกเล่าว่าป้าเอโดนทรมานโดนข่มขืนตลอดเจ็ดวันเจ็ดคืนจนสุดท้ายป้าเอทนไม่ไหวและเสียชีวิตในที่สุดแล้วเณรแกเป็นผู้ที่เห็นเหตุการณ์ทั้งหมดแม้กระทั่งตอนหั่นศพแต่ตอนนั้นเณรยังเด็กก็เลยคิดว่าถ้าพูดไปจะมีใครเชื่อแกก็เลยไม่กล้าที่จะพูดและยังกลัวคนก่อเหตุจะมาทำร้ายตัวเองอีกด้วยจนตำรวจปิดคดีได้แล้วเลยมาให้การกับเจ้าหน้าที่โดยที่เณรคนเล่าเป็นคนไปชี้จุดที่เกิดเหตุว่าศพถูกเอาไปทิ้งไว้ที่ไหน ตอนที่ไปชี้มันแปลกอยู่อย่างหนึ่งคือผู้ก่อเหตุเลือกที่จะเอาแต่ศพ ใส่กระสอบแต่เสื้อผ้ากลับทิ้งเอาไว้ในที่เกิดเหตุซึ่งบริเวณนั้นเป็นเตาเผาถ่านไม้ที่เขาเอาดินเหนียวก่อขึ้นมาแต่มันเป็นเตาที่พังลงไปแล้วคนร้ายเอาเศษถ่านและเศษไม้ทับกบเสื้อผ้าของป้าเอเอาไว้พอเณรไปชี้จุด ยายที่ตามไปด้วยเห็นว่าเป็นเสื้อผ้าของป้าเอ ยายก็ร้องไห้ทันทีเลยเพราะยายจำชุดที่ป้าเอใส่ไปงานในวันนั้นได้ดีมันคือชุดเดียวกันแต่สิ่งหนึ่งที่ยังเป็นปมสงสัยมาจนถึงทุกวันนี้ก็คือทางตำรวจเองก็ยังหาข้อสรุปไม่ได้เหมือนกันว่าใครคือคนที่ตัดหัวคนร้ายทั้งสามคนกันแน่หลังเหตุการณ์คลี่คลายแล้วทุกคนในหมู่บ้านจึงตกลงร่วมใจกันว่าจะสร้างศาลไว้ตรงนั้นพอสร้างศาลเสร็จ เขาก็เลยเอาชื่อของป้าบีมาตั้งเป็นชื่อศาลเพราะว่ามันเป็นความเชื่อของคนสมัยนั้นว่าถ้าฝาแฝดคนใดคนหนึ่งเสียจะต้องเอาชื่อของคนที่เสียมาตั้งชื่อให้อีกคนแทนก็เลยกลายเป็นว่าชื่อของป้าผมคนที่มีชีวิตอยู่ในปัจจุบันไม่ใช่ชื่อแท้ๆของท่าน แล้วผมก็ถามยายอีกคำถามหนึ่งว่า เออตอนที่ผมยืนกินน้ำผมมองเข้าไปในศาลผมเห็นว่าทำไมศาลมันต้องสร้างก่อเป็นรูปทรงยกสูงด้วยและเป็นแท่นอะไรขึ้นมาไม่รู้แถมยังเอาพวกตุ๊กตาหรือพวกของไหว้อะไรต่างๆไปวางไว้ด้วยทำไมไม่ทำเป็นศาลธรรมดาไปเลย พอยายตอบมาก็เล่นเอาผมถึงกับไม่กล้ากลับไปวิ่งต่อแถวนั้นอีกเลย ยายบอกว่าคนตายโหงเขาเผากันที่ไหนล่ะ พี่สาวป้าเขาก็อยู่ในนั้นนั่นแหละ คือมันเป็นศาลที่มีศพอยู่ข้างในนั่นเอง และนี่คือสาเหตุที่ว่าทำไมต้องทำให้ศาลใหญ่ อย่างกับบ้านแบบนั้นด้วย ปัจจุบันศาลแห่งนั้นก็ยังอยู่ ตรงนั้นมันจะมีสระน้ำอยู่ด้วยเป็นสระน้ำประจำหมู่บ้านสมัยก่อนถนนเป็นถนนดินหญ้าก็เลยขึ้นสูงปิดบังทางเข้าศาลหมด ส่วนทางเข้าศาลจะมีต้นมะขามขนาดใหญ่และมีคลองขนาดใหญ่กั้นอยู่ชาวบ้านไม่รู้จะทำสะพานทางข้ามยังไง ก็เลยตัดต้นไม้ที่ตายแล้วเอามาพาดเพื่อใช้เดินข้ามเอา ขนาดตอนกลางวันยังไม่มีใครกล้าข้ามเข้าไปเลย เพราะมันดูน่ากลัวมาก แต่เดี๋ยวนี้เจริญขึ้นมากแล้ว เวลาผ่านมาหลายปี ถนนที่เคยเป็นหญ้าก็เทเป็นถนนปูนหมดแล้ว เพื่อให้คนไปวิ่งออกกำลังกายตอนเช้า ส่วนทางข้ามไปที่ศาลก็ได้เอาท่อไปฝังแล้วเทปูนลาดอย่างดี จนไม่ได้น่ากลัวเหมือนอย่างสมัยก่อนแล้ว ขอขอบคุณเรื่องเล่าหลอนๆจากคุณอาร์ตด้วยนะครับ
หากคุณยังไม่เคยได้รู้จักกับความกลัว ลองมาตั้งใจฟังเรื่องเล่าจากคนแปลกหน้าคนนี้ดูนะครับ รับรองได้เลย ว่าต่อไปคุณจะมีแต่เรื่องราวที่แค่คิดก็ขนลุก ในช่วงเวลาที่ต้องเดินไปเข้าห้องน้ำมืดๆ ตอนกลางค่ำกลางคืนคนเดียว จะไม่เป็นแค่การเดินไปทำธุระแบบปกติอีกต่อไป ระวังหลังของคุณไว้ให้ดีๆ เรื่องเล่าแปลกหน้า